สวัสดีค่ะชวราจารุรังสีมานะคะ ชื่อเล่นชื่อวิงวิงค่ะ ก็ที่มารักษาที่นี่เพราะว่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องสิวอะค่ะ หลายจุดบนใบหน้า เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใช้อะไรเยอะอะค่ะ จนมันทำให้เกิดสิวอุดตัน เป็นสิวอุดตันแล้วก็สิวเซียนเยอะมาก ก็เลยตัดสินใจมาที่ BSL เพราะว่าเห็นโฆษณาใน Facebook อะค่ะ ก็เลยลองเข้ามาติดต่อคุณหมอดู ที่นี่ก็ ตอนที่เข้ามาครั้งแรกรู้สึกประทับใจ เพราะว่าพนักงานที่นี่ทุกคนแล้วก็คุณหมอน่ารักมากค่ะ แล้วก็ พอมาคุยราคาก็ ก็โอเคอะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะแพงหรือเปล่า เพราะดูจากดูจากที่มันดูมันดูหรู แล้วก็ดูแบบว่าดูมีคุณภาพ น่าจะน่าจะแพงอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่แพง พอมารักษาจริงๆก็รู้สึกว่าคุณหมอก็น่ารัก แล้วก็ให้คำปรึกษาดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าราคาที่เราเสียไปกับกับผลที่ได้มามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่า เพราะว่าหลังจากที่ได้ยาคุณหมอไปทาน แล้วก็ทายาอย่างสม่ำเสมอตามที่คุณหมอบอกมันก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าสิวอุดตันมันก็ยุบไป หายไป แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมันไม่ไม่ค่อยมีสิวเพิ่มค่ะ จะมีแค่แบบเล็กๆ สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ให้คนอื่นได้เข้ามาที่นี่ก็คงจะเป็นเหตุผล เพราะว่าหนึ่งเลยคือความประทับใจเรื่องของบริการแล้วก็คุณหมอ แล้วก็อันดับสองก็เป็นเรื่องราคาแล้วก็คุณภาพค่ะ ที่มันโอเคมันสมเหตุสมผลค่ะ